สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้ป้าบัวไปตลาดแล้วได้ปลาขาวมาค่ะป้าบัวจะ มาเก็บเนี่ยค่ะ อีตู่กับ อีตู่ <laughs> นางรักไปหมกค่ะ ไปหมกปลาเป็นปลาขาวเนาะปลาขาวเข้านอกมาค่ะ มาจากนครสวรรค์ เข้ามาขาย มันก็บวมๆแล้วล่ะ แต่เป็นคนที่ชอบกินปลาน้อยเนาะ เป็นปลาซิวปลาขาวเจอแล้วก็เอามาเลยค่ะเนี่ยป้าจะหมกค่ะ หมกปลาซิวค่ะนี่ใส่ผักอีตู ใส่ผักอีตูหอมๆค่ะ ใส่ผักอีตูหอมๆแล้วก็ได้กุ้งมาครึ่งโลค่ะ กุ้งเป็นกุ้งข้าวนอกมาอีกเช่นเคยค่ะ โลละ140โลละ140ค่ะป้าบัวซื้อมาครึ่งกิโล ป้าก็ว่าจะ ปลากุ้งสดข้างนอกมาเนาะป้าก็จะว่าจะ ก้อย <laughs> ก้อยกุ้งแต่ไม่ใช่กุ้งเต้นนะคะ เป็นกุ้งที่เขานอกมา กินอาหารแบบนี้บ้างเนาะกินแต่หมูแต่ไก่ ค่ะนี่เอได้แล้วอุ้ยเนี่ยค่ะ ได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเตะสะดุด นะคะ ได้ผักอีตูแล้ว แล้วป้าก็จะมาถอนเอานี่ก็ได้เนาะนี่ค่ะ ต้นหอมไปใส่ หมกปลา เนี่ยค่ะ หมกปลาน้อย แล้วป้าก็จะตัดตองนี่เห็นไหม ป้าขยักตองไว้ เออไม่ใช่ตองขยักไอ้ต้นกล้วยไว้ ตัดก่อน นี่ นี่ ค่ะ ได้แล้วตอง แล้วก็ได้ อันนี้ ผักอีตูกับต้นหอมค่ะ ไป หมกปลาน้อยค่ะ ไปหมกปลาน้อย เดี๋ยวเครื่องใส่ ก้อยกุ้งเดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะ วันนี้ป้าบัวไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ ไม่ได้ทำคลิปเลย ค่ะ ชมบรรยากาศฟ้าก็ร้องขึ้นขึ้นขึ้น ค่ะ เนี่ยจ้าป้าก็ พามาเก็บผักคลิปสั้นๆเนาะ ป้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วป้าจะไปหมกเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมาเก็บ เครื่องหอมไปใส่ก้อยกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ